เดี๋ยวเรามาทดสอบว่าวตัวนี้กันวันนี้ ว่าจะขึ้นไหม ขึ้นไม่ขึ้นเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันเลย
Sorry ass D J.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมบังเอียดเซียนว่าวทำอะไรดิ เซียนว่าวทำอะไร
ว้าวว้าว
สวยไหม
ว้าว
สวย สวยโอเคทุกคนฉะนั้นวันนี้นะครับบังเอียดก็พร้อมแล้วที่จะทดลองว่าวตัวนี้กับลูกบ่าวบังเอียดใช่ไหมโอเคไหม โอเค โอเคโอเคนะครับว่าวตัวนี้ก็คือ ว่าวนก หางกับรัวหรือว่าว่าวนกท้ายพริกหรือว่าเรียกอีกว่าวหนึ่งก็คือว่าวเวียดนามนะครับทุกคนบังเอียดทำเรียนแบบว่าวเวียดนามซึ่งเป็นสูตรของบังเอียดเอง
มา
สวยมากไหมทุกคน
มา
สวยไหม
มา
โอเค สวยไหมโอเค นี่ทุกคน เดี๋ยวเรามาทดสอบว่าวตัวนี้กันวันนี้ ว่าจะขึ้นไหม ขึ้นไม่ขึ้นเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันเลยแล้วก็จะรอดพายุนี่ไปไหมทุกคนว่ามันเป็นพายุวันนี้ลมยังอยู่หินหนึ่งเท่าใดไม่รู้แต่ว่า แต่ว่าข้างบนนี้ใช้ได้เดี๋ยวมันจะพ้นแต่ว่าสายเนี่ยเป็นสายของปีที่แล้วทุกคนเหมือนไม่แน่ใจว่ามันจะขาดไหมกับตัวนี้หนึ่งวาโอเค กดไลค์แล้วไปตามรับชมเลยทุกคนว่ามันเป็นยังไงบ้างทุกคนเดี๋ยวเงียจะให้ดูสายรุ้งก่อน เนี่ยสายรุ้งที่เงียทำก็อาจจะกูหลุมกลางหลังมั้ง นี่ทุกคน นี่มันจะช่วงแรงน้องๆแรงก่อนนะ มาเร็ว เล็ก ช่วงก่อนโอ้โหขึ้นดีพี่เฮ้ยได้เดี๋ยวมาเจอเฮ้ยขึ้นดีกันไปเลย ขึ้นดี ขึ้นดีเออว้าย ขึ้นดีแล้วขึ้นดีแล้วเดี๋ยวป้าแต่งสายรุ้งก่อนนะลูกนะ โอเคขออนุญาตแต่งสายรุ้งสักสามวันก่อนนะทุกคน อืม แต่งสายรุ้งก่อน โอเคทุกคน อ่ะโอเคพร้อม เตรียม
เยี่ยม
พร้อมเตรียม แต่อารมณ์มัน หมุนมั่วๆอยู่นะพี่เออบนยากเหมือนกันแหละบนข้างบ้านนะ เงี้ยจะบนข้างบ้านให้น้องๆดู
บัน
เอาอะไรก่อนนะ โอ้โหเห็นไหมลมมันพลิกไปพลิกมานะทุกคนลมมันลงมาฝั่งนี้เราโอเคดูนะดูนะ หนึ่งสองสาม โอ้ขึ้นดีแค่แล้วพี่เออสวย โอเค เดี๋ยวมันจะ เพิ่มกิโลมาให้หน่อยนะกิโลมันแก่เกินนะทุกคน
ว้าว
โอเค โอเค โอเคได้ลูกโอเคเยี่ยม มาลุยกันเลยปั๊บโอ้โหคุณนุ้ย ขึ้นดีมากเลยทุกคน เลยเลยขี้ลมแก่แรงเลย เงียบไม่อยากให้ขี้ลมแก่มากนะทุกคน เดี๋ยวพอขี้ลมแก่มากนี่มันเหยียดขอยใจว่ามัน มันจะ มันจะพาขาดนะทุกคนนี่โอเคพร้อมเอาลิงลูกลิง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  ลิงก่อนลิงก่อนเร็ว หนึ่ง สองสาม โอ้โหพี่โอ้ย รู้สึกว่าจะเอียงไปทาง ซ้ายนิดหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไร บังเอียดแก้ได้ แต่ว่าบังเอียดป่วยใจอย่างเดียวคือ ต้นไม้ที่บังเอียดใจดูไปฝั่งนู้นนะ นี่ทุกคนฝั่งที่บังเอียดจะโบน ก็จะเป็นฝั่งนู้นมีต้นไม้ เห็นไหมทุกคน มีต้นไม้เดี๋ยวเราไปบนกันดู ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะกับพายุนี้ ไปเดี๋ยวเมย์จะลงไปวิ่งด้านล่างมาลูกมา เดี๋ยวพระลงไปวิ่งด้านล่าง ลูกอยู่นี่นะ ลองลงมานะลูก อยู่งั้นแหละอยู่งั้นแหละเดี๋ยวป้ามา อ่ะ โอเค ไม่รู้จะเป็นอย่างไรนะทุกคนไม่รู้จะขึ้นไม้นะ อย่าลืมเหมือนกันแหละ โอ้โหทุกคน โอ้ทีเดียวเลยทุกคนเออขึ้นหน่อยนะละ มาดู ขึ้นดีนะเลยทุกคนเออ ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยไปไปใหม่ใหม่ ยังไม่โดนลมดีนะ เดี๋ยวขึ้นดีแค่นี้ก็เอียดสัก เลย เอา กดสายมันดี ใช่ ลมมันยังมั่วอยู่นะทุกคน เดี๋ยวไป คนขึ้นเล็กคน โอ้โหคนขึ้นดีมากเลยทุกคน ให้ตายเลยโอ้เงียด สุดยอดเลย มาทุกคนเงียดใจน้องๆดู เงียดไม่แน่ใจว่าจะขาดไหมนะ แต่ขึ้นดีแค่แล้ว นี่ทุกคน ขึ้นดีมากเลย นู่น โอ้โหทีเดียวเลย นี่ทุกคน นู่น ให้สายก่อน โอ้ติดลมเลยทุกคนโอ้ พาโคตรแรงอะทุกคน นี่ทุกคนดู อืม อืมเดี๋ยวผมจะเอาตัวหลับออกมา อืม นี่ทุกคน แทงกับสุดหัวเลย โอ้โห มีใจดู ทุกคนดู ขึ้นดีมากทุกคนดู นี่สายอยู่นี่นะ นู่นทุกคน เกือบถึงหลังคาแล้วทุกคนโอ้โหทุกคนถึงหลังคาแล้วทุกคนโอ้ย โอ้ย ขึ้นดีมากทุกคน เลยหลังคาเลยอ่ะ ให้ตายเถอะแต่ว่าพอมันแทงแล้วมันจะตกอย่างนี้ทุกคน นี่คนอือ บอกเลยว่าสุดจริงตัวนี้ เนี่ยจะให้สายติดลมก่อนนะ ดูก่อน เดี๋ยวลูกเดียวเดี๋ยว ลมมันยังไม่ค่อยเท่าเลยนะ มันก็เลยถูกลมบ้างไม่ถูกลมบ้างทุกคน หลีกลูกหลีก นะทุกคน นี่บังเอียดกำลังเล่นอยู่นะตอนนี้ โอ้ทุกคนโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วจังหวะนี้เราต้องรีบกลับ โอ้โหทุกคน ตอนนี้มันโดนนี่บอกเลยว่า ทุกคนดู โอ้โหทุกคน นี่ฟังเสียง โอ้โหทุกคนฟังเสียง โอ้โหแทงสุดหัวเลยทุกคนดูดูหน้าบังเอียดทุกคนมันแทงสุดหัวเลยทุกคนสุดยอดมากเลยตัวนี้ขึ้นดีมากบังเอียดบอกแล้ว ไม่เกินคำบรรยายครับบอกแล้วบังเอียดเซียนว่าวตัวจริงครับน้องๆโอ้โหไปดูกันไม่แน่ใจว่ามันจะขาดไหมนะทุกคนตอนนี้ยังเรายังไม่ใส่ธนูให้มันนะครับเพราะว่าตอนนี้บังเอียดบอกแล้วทำแบบไม่ใส่ธนูก็ได้ใส่ธนูก็ได้นะครับ เพราะว่าบังเอียดมันตึงอยู่แล้วทุกคน ทีเดียวขึ้นแบบไม่ต้องแต่งเลยนะทุกคนดู สุดยอดแล้วก็เล่นข้างบ้านด้วยนะ บอกเลยว่าสุดยอดมากทุกคน ไม่ธรรมดานะทุกคน มันก็จะมีอุปสรรคนิดหน่อยนะครับลูกบ่าว โอ้ทุกคนดูโอ้แทงตรงเป้งเลยทุกคน โอ้โหสุดยอดมากแจ๋วรวมๆตัวนี้สุดจริงทุกคนดู อือหือ ขึ้นอย่างดีทุกคนขึ้นดีมากแจ๋วเงียดซูมให้ดูนะอือหือดู อือหือทุกคนสุดยอดมากขึ้นดีมาก เดี๋ยวเงียดจะให้สายหมดก่อนนะทุกคน ไม่ต้องเงียดให้สายกันนะทุกคนให้สายแบบ เนี่ยคนให้สาย อือหือไปทางนี้เลยทุกคนดู อือหือดู ดูนู่น โอ้โหทุกคนดูมึงอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยว่ามันจะขาดนะทุกคน เพราะมันมีรอยต่อเยอะมากเงียดขอเอาลงอีกหนึ่งนะ เล่นว่าวกับลูกบ่าวเลยทุกคนวันนี้สุดยอดเฮ้ลูกบ่าวตกใจมากกันดู สวย บังเอียดขอ confirm เลยนะครับบอกว่าบังเอียดเซียนว่าวหล่อมากสวยทำเองขึ้นเองนักเลงพอแล้วขึ้นดีมากทุกคนบอกเลยไปดูกัน นู่นทุกคน ขึ้นแบบ ดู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 สายดูสายเนี่ยดูสายดูสายนู่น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 ทุกคนดูสายอือหืออย่างเฟี้ยวเลยทุกคนแล้วขึ้นดีแบบไม่มีเฉียวเลยทุกคน ขนาดไม่ใส่ตานูนะทุกคน ไม่อยากจะพูดเลยครับน้องๆไม่อยากเกมโม้เลยครับเดี๋ยวเงียจะซูมให้ดูนะ เงียจะซูมให้ดูทุกคน อืมสวยมากขึ้นไปข้างบน อืม อืมแก้วขึ้นดีมากคนนิ่งกึบ แล้วก็แทงแบบรวดเร็วทุกคน ดูดูอือ ก็คนมันหล่อครับน้องๆเนาะทำอะไรก็ขึ้นไปหมด <laughs> สวยเดี๋ยวเราค่อยเก็บลงนะทุกคนเงียดคอเล่นสนุกสนุกก่อนนะสวยโอเคทุกคนตอนนี้เงียดก็เก็บลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงมือโป๊กเลยทุกคน อี พี หน้าเงียดจะมาใส่ตานูให้ฟังดูว่ามันขึ้นดีมากไหมฉะนั้นคลิปนี้เงียดขอตัวลาไปก่อนโอ้ยสุดยอดเลยทุกคนใครสนใจตัวนี้ทำมันแปดตะเกียบไปเลยสวยชิงวิ่งเจนใหม่คลิปหน้าอยากให้เงียดทำอะไรคอมเมนต์มาเงียดจะทำให้ดูผมเงียดเก่งมากสวย